มาสัมภาษณ์แบมแบมเป็นภาษาอังกฤษ แต่แบมแบมบอกว่าภาษาไทยก็ได้
ก็ได้ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับให้ดีกว่าครับผม
ใช่ไหม เอางี้เอางี้ ไม่แน่ใจว่าแฟนๆยังมือว่างอยู่หรือเปล่า คนไหนคนไทยบ้าง
ภาษาไทยครับ
โอเค ชายแฟนชายแฟน only เลยวันนี้โอเค
ใช่ครับผม ได้ครับได้ครับ
แบมแบมคะ
ครับ
วันนี้มาร่วมงานกับ K Collection รู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อเอาจริงรู้สึกเป็นเกียรตินะครับผมที่ทาง KCON เนี่ยเขาก็ให้ผมเป็นตัวแทนมาเพื่อเป็นส่วนร่วมของ
ค่ะ
K Collection ในรอบนี้ครับผมก็
อ๋อ
ผมว่ามันน่าจะเป็นบูธที่หลายๆคนน่าสนใจแบบสนใจแล้วก็แบบมาลองอะไรหลายๆอย่างได้นะครับผมใช่ครับ
อ่าจริงๆ ได้ยินจากอากาเซ่บอกว่าแบบเวลายืนคุยกับแบมแบมก็คือจะต้องแหงนหน้าเนาะดิฉันแหงนหน้าจริง
ไม่ครับไม่ครับรองเท้ามันสูงครับผม
โอ้อะไรอ่ะ แค่พูดถึงรองเท้าแค่นี้ทุกคนก็กรี๊ดแล้วโอ้แล้วก็วันนี้นะคะจะต้องถามว่าวันนี้เนี่ยเป็นการกลับมาทำงานที่บ้านเกิด
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับครับ อ่าใช่ครับผมครับ
พูดง่ายๆว่าหลายๆ คนเนี่ยก็แบบคนไทยก็แบบรอต้อนรับแบบแบมแบมมากๆอันเนี้ย
โอ้ผมกลับมาบ่อยเกินไปครับผม
ใช่ <laughs> แล้ว โอเคไหม อยากเห็นทุกวันเลย แล้วมาร่วมงานในครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ทุกวันเลย เออเอาจริงคือรอบนี้มันเป็นงานจากทางเกาหลีใช่ไหมผม KCON เนี่ยผม่มันก็แบบว่าก็คือพอไม่ได้เป็นงานเดี่ยวเป็นงานแบบว่ามีศิลปินหลายๆคนมารวมกันมันก็แปลกใหม่ดีครับผมสนุกครับแล้วก็KCON
ใช
นี่คือรอบนี้มาก็แบบว่าเป็นทั้ง MC ด้วยมีโชว์ด้วยแล้วก็วันนี้ก็มี Dream Stage ด้วยครับผมคือ
อ๋อ ค่ะ
ก็มีอะไรทำเยอะดีครับผมก็มันก็สนุกดีครับแปลกใหม่ดีครับผม
สนุกแล้วก็แปลกใหม่ด้วยทุกคนขอเสียงกรี๊ดให้แบมแบมหน่อยได้ไหมย่ะ
ใช่ครับ ทำไม
ดิฉันชอบมาก
ทำไมอวยเก่งจังเลย
ดิฉันชอบมาก นี่จะบอกอะไรให้นะแบมแบมแถวหน้านี่มาจองที่กันตั้งแต่เมื่อวาน
รอครับเอ้ย เออขอบคุณมากครับผมแต่ไกลมาก
โอเคแต่ว่าตอนนี้ ได้ยินว่ากำลังจะมีแบบอัลบั้มด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ายังไงบ้าง
อ๋อก็วันที่18เดือนนี้นะครับผมชื่อ Sour and Sweet ครับผมก็ เป็นอัลบั้มที่ผมก็เตรียมมานานพอสมควรนะครับผมประมาณปี2เดือน1ปี2เดือนนะครับผมก็ไม่รู้ได้ดู highlight medley กันไหมครับ <laughs> ชอบไหมครับผม ก็อัลบั้มนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นอัลบั้มที่ทุกเพลงเนี่ยครับผมสามารถฟังแบบว่าเป็นเพลง title ได้เลยครับผมก็
อ
ฝากด้วยครับ
ื ม
ฝากด้วยครับ
ทีนี้ถามนิดนึงเพราะเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ ไทยฟู้ด
อ่าครับผม
ยังไงเอ่ย
อ๋อ Thai food อ๋อ Sour and Sweet เหรอครับผม
เอ๊ะใช่
โอ้เอาจริงไม่ได้เกี่ยวกับ Thai food เลยนะ <laughs> ครับผมคือ
อ้าวเหรอ
มันถ้าตีเป็นแบบแบบรสชาติหลักของอาหารไทยก็คือเปรี้ยวหวานอันนั้นก็จริงครับผมแต่ว่า
อ่าฮะ อ่า
sour and sweet นี่คือมันเป็นแบบว่าพูดเกี่ยวกับตัวตนของผมนะครับผมแบบว่าหลายๆคนอาจจะเห็นแบบว่าในลุค
ค่ะ
sweet ของผมบ่อยหน่อยแต่ว่าไม่ค่อยอาจจะแบบไม่ค่อยได้เห็นลุค sour ครับผมก็เลยแบบว่า
นะ
รอบนี้อยากโชว์ลุค sour ให้ทุกคนดูครับ เปรี้ยวๆหน่อยนิดนึง แซบแซบเลยเหรอ โอ้โห
แซ่บ ชอบไหมคะแซ่บชอบไหมคะ ชอบมาก
ว้าย
โอเค อ่ะแล้วก็ไหนๆก็วันนี้เนาะเรามาในนามของแบบเกาหลีด้วยก็ถ้าสมมติว่าเราอยากจะ
อ่าครับผม
recommend ค่ะ ในเรื่องของอาหารเกาหลีหรือว่าแบบที่ท่องเที่ยวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะแนะนำอะไรให้กับแฟนๆดี
โอ้ ครับผม เอาจริงอาหารเกาหลีผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยกินกันแล้วนะผมก็น่าจะเป็นแบบซัมเกียบไซก็ได้ครับครับผมสามชั้นนะครับผมแล้วก็ อ๋อหรือว่าเคยกินตีนไก่กันไหมครับ ที่มันจะเผ็ดๆหน่อยครับผมอันนั้นก็อร่อยครับหรือว่าปูดองก็แต่ว่าปูดองนี้ที่ไทยก็มีเยอะแล้วครับผม ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะผมส่วน ฝีมือผมแล้วครับผม <laughs> ผมทำไม่ค่อยเป็นครับ ผมตำส้มตำเป็นอย่างเดียวแล้วก็ เบียร์ได้ครับเดี๋ยวมีลงที่ไทยชัวร์ๆครับผม แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่เกาหลีโอ้
ค่ะ
ผมอยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้ทุกคนเลิกไปเมียงดงได้แล้วครับผม <laughs> ทุกคน
แล้วไปไหนไปไหน
คนไทยไปเกาหลีแล้วก็จะไปแต่อยู่เมียงดงกันตลอดครับผมแต่มันมีอีกหลายที่ครับไม่ว่าจะเป็นคารุสกิหรือว่าอัปกุจองอะไรเงี้ยครับผมช่วงนี้ก็เป็น hot place ที่เกาหลีด้วยครับก็อยากให้ทุกคนลองไปดูครับผมครับ ประมาณนั้น
โอ้โห มองไปด้านล่างคือตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนแบบทุกคนส่งรอยยิ้มหวานๆผ่านแบบ
<laughs>
สวมแมสอยู่แต่ว่าแววตาหวานมาก
ผมรู้สึกถึงสายตาทุกคนมันทะลุตัวผม
ใช่ ไม่ แล้วไม่ใช่อะไรค่ะ แบมแบมยืนข้างๆนี่รู้สึกโอ๊ยเหมือนได้รับอานิสงส์นั้นไปด้วย
ครับ อ่าไม่ครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> อ่ะโอเคแต่ว่าวันนี้ค่ะแบมแบมก็เรียกว่าใน K Collection เนาะวันนี้แบมแบมได้แบบพอดูมาบ้างหรือยัง
ครับผม อ๋อจริงๆยังไม่มีโอกาสได้ออกมาเดินดูบูธครับผมแต่ว่าก็ได้ข่าวว่าแบบว่ามีแบบว่า
ว่าแบบ ยัง
K Production เข้ามาเอ้ย K Products เข้ามาเยอะอยู่ครับผมใช่ครับ
ใช่ ใช่ก็ต้องถือว่าน่าสนใจเนาะ
ใช่น่าสนใจครับผมแต่ว่าจริง่ๆมันไม่ได้สำหรับผมสำหรับทุกๆคนให้ลองกันดีกว่าครับผมอันนี้ผมแค่เป็นตัวแทนมาอ่า
ใช อ่า